ส้มโอนะคะ มาก หลังจากที่ฝนตกที่ <laughs> กรุงเทพ จุดเกิดเหตุอยู่ตรงนี้
ขอความปลอดภัยให้หนูด้วย ขอความปลอดภัยให้หนูด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัดนครปฐมค่ะ และเนื่องจากว่าจังหวัดนครปฐมนะคะ อยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นเราไปกันแบบ one day trip ค่ะ ค่ะ และก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ เราก็ต้องหาอาหารรองท้องกันก่อนค่ะ และที่นี่นะคะก็คือ After Rain Coffee and Gallery นั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นคาเฟ่ในสวนนะคะ จะเห็นได้ว่าเรามีกิจกรรมให้เราได้พายเรือเล่นกันด้วยค่ะ
บ้านคลอง ดีแล้วที่เราไม่ไปเรือลำนั้น มันไม่มีรูระบายน้ำด้วยเหรอ
ใช่
เรือ
วิถ้ารู้อันนี้ก็เข้าเลยค่ะ
เออถาม พี่ถามอะไรแบบนี้วะ ถ้ามี
จากนั้นนะคะเรามากันที่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารค่ะ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะคะ โดยองค์พระปฐมเจดีย์ปัจจุบันที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นเจดีย์ทรงลังกาค่ะ แบบสุโขทัยนะคะ สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 4 นั่นเอง โดยได้สร้างครอบเจดีย์องค์เก่าเอาไว้นะคะ และถัดมา 2 กิโลเมตรนะคะ จากพระปฐมเจดีย์เรามากันที่พระราชวังสนามจันทร์ค่ะ เป็นพระราชวังที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะคะ โดยใช้ระยะเวลาสร้างถึง 4 ปีถึงจะแล้วเสร็จค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็มาแวะทานอาหารกลางวันกันที่ตลาดนครชัยศรีนะคะ แล้วก็เยี่ยมชมบรรยากาศภายในตลาดด้วยค่ะ
เออหรือว่าเรามาแบบ แค่นี้หรอ มันมีแค่นี้หรอ
จากนั้นเรามากันที่วัดกลางบางพระหรือหลวงพ่อสมหวังนะคะ และก็มาต่อกันที่วัดใกล้ๆก็คือ วัดบางพระหลวงพ่อเปิ่นนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเรามากันที่พิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยนะคะ แห่งเดียวในประเทศไทยเลย ที่รวบรวมข้อมูลและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ของวงการภาพยนตร์ไทยเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้เข้าชมนะคะได้ศึกษาและก็เพลิดเพลินไปกับเรื่องราวนะคะต่างๆเนาะของประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ในประเทศไทยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ One Day Trip ที่จังหวัดนครปฐมวันนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้อันด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย